สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ยังบ่แล้วครับพี่น้องเอาลงบ่ได้นะครับ เนื่องจากพื้นที่มันเอียงนะครับ ตอนนี้ต้องใส่แม่แรงนะครับ ในการซอย ยกบ้านทั้งสองข้างนะครับ ใส่แม่แรงสองโตนะครับ ในการยกบ้านขึ้นทั้งสองข้างนะครับ พี่น้อง ต้องยกบ้านไว้แล้วก็ถอยรถออกนะครับ เพราะตอนนี้น้ำหนักของบ้านนะครับ ทับรถไว้บ่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้เลยนะครับ สิเดินหน้าก็บ่ได้สิถอยหลังก็บ่ได้นะครับ จมลงไปเรื่อยๆนะครับ
เอาเอาไปแรงลงเลย ไปคนลง เอาเอาเอาเบรกความ ต้องไปค่อยลง อ่า ไหลลง
<laughs>
ฮะ แป๊บนึง
ตอนนี้ก็ยังกำลังขยับรถออกนะครับ เนื่องจากว่าบ้านเริ่มสิได้ที่แล้ว กำลังดึงสไลด์กลับนะครับ
เห็นบ่ โอ้เกือบได้แล้ว แต่ว่าต้องหาวิธีเอาไปแล่งก่อน
ก็คือเดี๋ยวพ่อลุง พ่อลุงก็เอากระบะนี่ขึ้นห้องรถไว้ก่อนแล้วจังค่อย
เดี๋ยวไม่แล่ง
เออ
เอาไปเอามันออกมาอีกมัน
จังค่อยเอาเบแรงออกก่อน พอพอ
พอพอดันลงก่อนบัดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่แรงล่มลงงานน่ะ ยึบเลย
เดี๋ยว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 
ดันลงก่อน
เดี๋ยวดึงอันนี้ขึ้นน้อยนึงครับ เดี๋ยว แรงว่างรถ
ฮะ
ว่าเป็นไงทีเดียวคืออะไร
นั่นละ
ห้องนี่บอก
แล้วเอาไม้แรงขึ้นเรื่องรถดีกว่า
มันถือว่าได้แล้วมันออกว่าได้
นี่ของมาพูด ต้องเก่งแต่สิ
โอ้ย
มาพูดเรียนเสร็จแล้ว รอดไหม
วาดออกอยู่ยังมัน
ดีวะ
บ่บ่
เอา
บ่
เกินอีกเกินอีก
อีกอีก
หลุดไหม
มันสิตามเปลี่ยนเอ๊ะไก่ พอลูก มันสิตามเปลี่ยนเดียว เปลี่ยนนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พอลุงเอาเอาท่อนเหล็กมาค้ำทางพี่
วัดไหน
ท่อนเหล็กนั่นนะวะ มาค้ำทางพี่
มันสิตามเปลี่ยนวะ
เออค้ำค้ำยาวไว้ งัดกระบะไว้ นั่นละ
สี่มัน แจ้งมันงานแจ้งเลย
ไฟแดงยังระบบเลย มันต้อง
<laughs>
แค่
ไฟแดงระบบ
แม่มาคน
รุ่นพิเศษ
ไว้ไป เดี๋ยวดีขึ้นอีกเดี๋ยวกีบดีขึ้นน้อย
ฮะ
ดีขึ้นน้อยนะเดี๋ยวทำแล้ว
โอ้ตัวนี้บ่
เออ มันหลบนะ มีเรียกตรวจสอบนะของผมไม่ได้ผมประกอบ ผมไม่เห็นบ้านแกมันมีเครื่องมันดีอยู่
ตอนนี้เริ่ม
ผมก็เลยติ๊กมาให้เรื่องของเรื่อง
ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้อง
โอ
ใกล้จะสำเร็จแล้วครับตอนนี้
้ไม่โทรหาที่ที่อยู่เรา ลูกเราก็ที่เขาอยู่ที่
พื้นที่ลาดเอียงนะครับพื้นที่บ่
บ้าน บ้านมีสองคนเลย
บ่ได้ฉากบ่ได้ระดับ การลงบ้านก็เลย มีปัญหาหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดฐานไว้ดีๆ สำหรับรถสไลด์คันนี้แล้วคือถอยออกได้เลยนะครับ
แรกออกเนี่ย
เอาออกมาได้ถึงอีก
นะ ค่อยๆม้วนลูกค่อยๆม้วนลูก
เอาลงก่อน
บอกว่าร่มรอยมันตัวนี้มันยันเลย แรงทุกคนนะแรงแรง แต่เขาวางเขาวางได้เขาจะค่อยเรียบไป ลดองศาลงไป อ่ะ ไปดีซื้อแล้ว มีเสียงโทรศัพท์นะ
ขาทางนี้ใกล้สิค่ำแล้ว เอาเอาไม้ออกอีกสั้นบ่
โอ้
มันสูงโพด
เอาน้ำมาใหม่ออกมา มาขับ ฮัลโหล
อ่ะ
ไปที่แล้วแล้วเอาลง ลงนั่นแล้ว เอาลงเลยเติม
นี่ยังสิเอียงละงางสิมันจะลงยังไงล่ะนี่
สไลด์เด้เดี๋ยวเพิ่นก็เอาสไลด์
ตั้งระวังตั้งระวัง
เอาตัวนี้มาดันอีกบ่
เอาตัวมาขว้างผีได้ไหมเอาไม้มาขว้างผีไปสิค่อยๆเลื่อนรถวะ
บ่ตัวไม่แรงต้องมีออกก่อนบ่
เออ เอาออกทีละตัวทีละสเต็ป เฮ้ยแต่ว่ามันเอาคนเดือขึ้นเลย คนเดือขึ้นได้เหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยด้ามหัก <laughs> อย่าหาเฮ็ด ว่าไปเรื่อย
อย่าอย่าอย่า
ผมเป็นตันเลยนะ
เอาเอาอีกหน่อยนึงเอานั่น มันมันออกย้อนไผมันออกย้อนไผ
ย้อนเจ้าโยกว่าติ
มันออกย้อนไผอยู่ เบิ่งเสียลง อ่ะ ว่างลงกับลงโอ้ยเขาลืมเอาใหม่ห่วง
ออกบ่ได้อีกได้ไหม
ถูถูออกเลย
เอาตัวนั้นออก
บ่เป็นหยังถอยกระบะออกมันก็ล่มแล้ว
เออ
ไม่แรงนะ
มันลงยังไง
ถอยรถออกเลยบัดนี้
มันยึดขาหรอป้ายมันยึดขาหรอ
ปะขามันค้ำแล้วขามันค้ำแล้ว
เอาใหม่ออกก็ไม่ยังไปเสียวห่วงเลย
ไม่ห้องไว้ก่อน
เอาห่วงไว้รถไม่ยังหรอกไว้จังแม่เรียก
เออ เพราะว่าถ้าเอาไม่ออกมันก็สิจมลงไปอีกบัดนี้ เดี๋ยวถ้าลงลงแล้วบัดนี้เราจะค่อยมาค้ำทีละขาทีละขาเอา
เลื่อนรถออกเลยเอา
โอ้ยังไม่แรงทำเอา
แม่แรง เออแม่แรงค้ำแล้วก็ยังค่อยลาก เฮ้ยมันก็ลงได้ตัว
ถึงแล้วถ้ารถออกเรื่อยๆเลย
อืม บัดนี้ก็เหลือแค่จับ
มันเดือไปข้างหลัง
ระดับน้ำจับศูนย์
มันลอย
บางทีมันหนักไม้แป้นยังแตกเลยห้องไว้
บ่เหลือแล้ว
ถ้าบ่ห้องเมื่อกี้เนี่ยจมบึ๊บลงไปอีกทีนี่
เอาใจสีให้ดีมันเทไปข้างหลัง
เอาองศานี่บ่
บ่เอาแม่เลี้ยงมาดัน
เอ้ย โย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  เอาเอาเบียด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  ไปไป และแล้วก็ลงรถได้สำเร็จนะครับสำหรับบ้านน็อกดาวน์ บ้านหอบฝัน ตอนนี้ลงรถได้แล้วเหลือ การตั้งศูนย์นะครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับว่าสิเฮ็ดจังไดกันต่อนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ